เอฟ ซี มาไหว้ขอพรอีกแล้วนะคะ มาไม่ขาดสายนะคะ วันนี้เนาะมีนางรำทั้งหมด ห้าสิบเก้า นางรำนะคะมีนะคะ โอ้เราไปดูนะคะ เลี้ยงไอศกรีมด้วยนะคะ เอฟ ซี นะคะ กินทั้งวันนะคะ วันนี้เนาะ เอฟ ซี มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เลี้ยงไอศครีมเนาะ
มาแต่ไหน
นี่นะคะ ต่อแถวนะคะ กินไอศครีมเนาะนางรำ
เอามาจากไหนเจ้าจังมางามใจงามว่าง ามมาจากห้วยน้ำเที่ยงค่ะ น้ำเที่ยง
อื
บ้านใกล้
ม
แต่แม่กีบเนาะ
จากห้วยน้ำเที่ยงสวยมากเลยนะคะมีทุกสีนะคะ
งามแต่แต่งามว่าว่า งามแต่งามว่างามเหรียญนี้บ่มีที่ไหนงามเหรียญนี้ไปเป็นแม่พระน้อยเจ้า
แม่ว่าอะไรอ่ะ
โอ้โหเลยถ้าถ้าเขาบอกว่าสวยกว่านี้ก็เป็นแม่พระแล้วอะจ๊ะแม่พระแม่พระบวชนะไม่ใช่
นี่นะคะมี
งามแต่งามว่า
ไอศครีมนะคะเลี้ยงไอศครีมด้วยนะคะ
งามปลาล่ำงามปลาเหลือ
เอฟ ซี นะคะ โอ้
จ้า
มีทั้งรำ มีทั้งกินไอติมเนาะ
งาม
ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
โอ้
จำได้
น้องบุญถินมามามาเทียบหน่อย
หืม
มายืนเทียบแม่เขาหน่อย
โอ้ น้องบุญถินมันก็ไม่เทียบแม่เขาแล้วนะแม่เขาสวย
อันนี้งาม งามพระล่ำพะเหลอ
งามมาล่ำมาเหลืองาม
งามพะล่ำพะเหลืออันนั้นงามพะล่ำพะเหลืออันนี้งามพะล่ำพะเหลืองามแต่งามว่างามเหลือนี้บ่มีที่ไหนงามเหลือนี้ไปเป็นแม่พระน้อยนะ
งาม งามอีหลีอีหลออันนี้เนี่ย
แต่งตัวกับบ่งามมาล่ำมาเหลือแล้วชุดกับบ่งามคือเพิ่น
คือกันนะล่ะสวยเหมือนกันนะแต่ชุดคนกับบ่งามดอก
อันนี้ก็งามแต่ชุด
งาม
เจ้า
งามเจ้า
ค่ะงามงามงาม
ความงามไม่ยั่งยืน
จ้า
รักษาไว้คือความดีนั่นว่าแล้ว ขอบคุณแม่แม่มากเลยนะคะ
ไปเราไปอีกไปอีกมุมหนึ่งไป
ไปอีกมุม
มาล่ำมาเหลือหลาย โอ้นางรำนะคะ กินไอศครีม
อันนี้สวยนะ กินได้ทุกคนแต่มันต่อคิวยาว
ใช่ให้เขากินก่อน นี่นะคะ เลี้ยงไอติมนะคะ เอฟ ซี นางรำมาแล้วนี่นะ มาแล้วมาแล้ว
หน้าห้าซิ่ง
บ้านหยัง บ้านหยังอันนี้อยู่อำเภอพาน
ได้ไปได้
อยู่แม่สายนะเจ้าแม่สายบ้านหยังเจ้า
วันไหนได้ยินเสียงดนตรี
แกน้ำ
หลายหลายเดือนเจ้าเจ้าบ้านอยู่เวียงนอกเจ้า ที่ไปทางเวียงหอม
เอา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 แบบไหนคะ
ไม่ให้กลับแล้วได้อยู่ต่อแล้วขอแล้วทีแรกลูกสั่งกลับ
ที่เป็นขันห้าไปไปดูก่อนนะคะ ว่าจะเอาแบบไหนเนาะ พา เอฟ ซี ไปดูค่ะ ฮะเดี๋ยวค่ะพา เอฟ ซี ไปดูขันห้า นี่นะคะ
เอาแล้วตู้อยู่ตรงไหนอ่ะ
ค่ะ เอฟ ซี เอาเลยนะคะ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวมีป้าแตนบอกว่าอะไรเนาะชุดละหนึ่งร้อยเพราะว่าไม่ได้เป็นแผนกต้อนรับก็เลยไม่รู้จักว่าเท่าไหร่
ชุดละหนึ่งร้อยคือชุดเดียวใช่ไหมหรือยังไงอย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวถามก่อน เดี๋ยวถาม ป้าไทยบ้านก่อนเพราะว่าฝ่ายแผนกต้อนรับมีอยู่ห้าคน ลอกอะไร เป็นพวงมาลัยอะไร ป้าไทยบ้านเขาบอกว่าเป็นชุด
อ่าแล้วแต่ถ้าชุดนี้ก็ไปละร้อย ชุดหนึ่งอย่างนี้ใช่อะไร
แล้วก็มี ทูบอีกเนาะแล้วก็ถ้าจะเอาพวงมาลัย
พวงมาลัยไม่มี อ๋อพวงมาลัยเราไม่รู้พวงมาลัย
ค่ะ
อ๋อเอาแต่อันนี้
ก็
อย่างนี้ด้วยใช่ไหม
สูงเกินไป สูงก็ถึงอยู่เนาะ เราก็ยังไม่ได้ถามแน่ใจว่าเป็นชุดเพราะว่าชุดเท่ากันเนาะ
ไหนอ่ะ
ค่ะ
ดูอยู่ไหนอ่ะ
ตรงตรงตรงนั้นแหละค่ะข้างบนนั่นแหละค่ะ
ข้างบน เอ็นแล้ว
ค่ะ
ลุกเรียน
ได้ค่ะ นะคะ
ชุดนี้สวยจังเลยเนี่ยชอบ
อืมสวยดำแดงเราก็มีเนาะ
แต่นางรำเขาก็
ดำแดงเราก็มี
มันยังสาวอยู่เนาะ
ใช่
ไม่ใช่เด็ก
<laughs> นางรำเขาก็ สวยสวยนี่ค่ะ
ๆแล้วกี่โมงกี่ยามเนาะก็จะไล่มา
ยังไม่มาครบ
ห้าสิบน่าจะครบแล้ว
ค่ะไหว้ตรงนี้ก็ได้ไหว้ ไหว้ตรงนู้นก่อนแล้วก็เอามาไว้ตรงนี้ค่ะ
วางตรงนี้ก็ได้ตรงนั้นก็ได้กระถาเดียวกัน
ไปตรงนู้นก่อนแล้วมาวางตรงนี้
ค่ะ
กระถาเดียวกัน
เนาะ
ตั้งนะโมสามจบแล้วก็
มันลืมไว้ใส่ มันลืมไว้อยู่ที่สกล อยู่โบสถ์
ไว้ตรงนี้ก็ได้ค่ะแต่ผลไม้ต้องยกไปไว้ตรงโน้นก่อน ไหว้ตรงนี้ค่ะ ค่ะ
แต่เอาแต่ลูกตัว
ไฟมาทางนี้ก่อน นี่นะคะเราก็ต้อนรับ เอฟ ซี นะคะ ต้อนรับ เอฟ ซี นะคะ ต้องมีนะคะ บายสีนะคะ ฝั่งโน้นเราก็มีบายสีกันนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี มาเยอะนะคะ มาด้วยใจจริงๆนะคะ อืม เนาะ มาทุกนะคะ มาเยอะนะคะ วันนี้ก็จะมีนางรำนะคะ นางรำนะคะ เราก็รำจบแล้วไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ แต่ต่อไปนี้ ห้าสิบเก้า นางรำนะคะ คงจะเต็มลานเลยนะคะ เอฟ ซี อืม นางรำมาทุกนะคะ สวยๆงามๆนะคะ มีทั้งสีขาวสี เขียวสี ดำแดงก็มีนะคะ แต่สีขาวจะเยอะเนาะ เพราะว่านางรำนะคะ อยู่ที่โคกหนองนาก็มีสีขาวนะคะ เป็นเนาะ มีสีฟ้านะคะ มีสีดำแดงนะคะ เป็นภูไทยนะคะ สวยๆงามๆนะคะ นางรำมีเยอะนะคะ วันนี้ก็คงจะเต็มลานนะคะ เต็มลานองค์ปู่ปาริจิตนะคะ เนี่ยก็จะมี เอฟ ซี มาไหว้ขอพรอีกแล้วนะคะ มา ไม่ขาดสายนะคะ มาทุกที่เนาะ วันนี้ก็มีหลายคนหลายท่านนะคะ ชุดนี้ก็สวยนะคะ สวยๆงามๆนะคะ แต่งตัวมารำนะคะ วันนี้นะคะ แต่งหน้าแต่งตาสวยๆนะคะ อืม ถึงจะมีอายุก็สวยมากเลยนะคะเนาะ มีแต่หุ่นดีๆนะคะ นางรำ อืม ค่ะ อ่า เออ ยกไว้ข้างล่างนั่นแหละค่ะ แล้วก็ไหว้ แล้วก็ค่อยยกไปเนาะ ค่ะ นี่นะคะ นางรำ แล้วก็มี เอฟ ซี นะคะ นี่ค่ะ จุดตรงนี้นะคะ ตะเกียง นี่ มีสองข้างนะคะ ฝั่งโน้นก็มี ฝั่งนี้ก็มี ตะเกียง เอฟ ซี นะคะ ถ่ายรูปสวยๆนะคะ อืม นะคะ มีถ่ายรูปด้วยนะคะ เอฟ ซี ก็
ครับผม
สวยๆงามๆนะคะ
มาแล้วนะครับ แล้วก็เป็น
ถ่ายรูปนะคะ คู่กับองค์ปู่ปาริจิต
เป็นงานแรกด้วย นะครับ
เมียผู้ใหญ่บ้านเมียผู้ใหญ่เหมามีเขี้ยวด้วยผมว่าเอาผู้ใหญ่อยู่อ๋อมีเขี้ยวใช่ไหม
เที่ยวใช่ไหมเอาอยู่ใช่ไหม
เขี้ยวน่ารักดิ
ขอบคุณมากๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไวๆมาม่า
สวัสดีค่ะ